ให้ลุงเอกชิมหน่อย
อืมวะนะ
มามัม
มามัม
มามัมไม่ไล่กินได้ไหมนี่
ได้หนูไปเอาโน่นเอาชิ้นน้อยๆพ่อลูกอย่าไปอย่าไปแกะอย่าไปแกะหนูมาเอาชิ้นเล็กๆนี่มาจ้าหุ่นหุ่นดึงดึงดึงกระดึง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 กระดึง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 กระดึงดึงดึงนี่ค่ะมาชิมดูศรีสะเกษค่ะ
ไหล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  ฟ้าจะไปกินกาแฟหมดเร็วแต่ว่า
เอา
อันนี้
กิน
ลูกเอา
นี่นี่นี่
มือละสองแก้วกับว่าไหวดิ
บอกกิน
โอไหมไม่กินใช่ไหม
อืมอืมจะเล่นจะเล่นทำไมอ่ะ
ไม่กินค่ะ
อะไรไหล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 
เช็ดปากเช็ดปาก
อืมอร่อยมาก
อะไรไหลไหลไหลขอหม่อมด้วยเลยค่ะ
เจี๊ยเจี๊ยไหลไหลเจี๊ยเจี๊ยไหลไหล
ขอหม่อมด้วยเลยค่ะ ขอหม่อมด้วยเลยค่ะ
ดู
ไหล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 
กินไหม
ค่ะ
หอมก็ดอก
กินก่อน
อร่อย
หนึ่ง
โอ้ดูช่างแต่งหน้ากินทุเรียนค่ะ
สอง หนึ่ง
ฮะ
นี่สีไง
หนึ่งสองอุ๊ย
ใครนี่ใครนี่ใครนี่
อร่อยว่ะ
ใครนี่
ปี้
ใครนี่
ปี้
โอ้ไม่ใช่ครูบี้โอ้แต่เหมือนอยู่
ปี้ ปี้ปี้ปี้
โอ้ย
จะมาครูบี้อะไรครูบี้ไม่เขาไม่ได้แก่เหมือนครูบี้สักหน่อยอะไรหนูจะไปไหน
<laughs> ฮะไม่เอาหรอก
ไม่เอา
แม่อ๋อทุเรียนป่ะ
มามาไปหนึ่ง
เอาเอาเอานี้ไปให้ตา
หนึ่ง
เอาทุเรียนไปให้ตาอืม
สอง หนึ่งสอง
อ่ะหนูไปให้ตาไปหนูไปให้ตานะไป
หนึ่งสอง
ตาเอาหน่อยทุเรียน
เอาเพื่อหยิบเพื่อหยิบไหนกัน
เอาให้หมดเลยแหม
อะ
โอ
อาร์ตอยู่
เอา
้
ไหน
ให้หมดเลย
โอ้ยที่นอน
อาร์ตอยู่ไหน
ไปไปไป
มามา
อาร์ตอยู่ไหน
อาจุกไปลูกของเหมือนตาย
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยไม่ไปจูบเขาอย่างเหงื่อเจ้าไหน
มา
โอ้แต่
ของกติออกมา
เละ
ไม่กินมันไม่กินอ๋อเช็ดเช็ดเช็ดโอ้เช็ดบ้านมึงจะเบิ่งเช็ดบ้าน
อืม
อะไร
นั่นหลาน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนั่นมาเร็วมาเร็ว
ตึงตึงตึง
อัดอัด
เล่นกับคุณลุงก่อนโอ้ย
อัดอัดจะลืมเต่านะอัดอัดอัด
เอาไปไหนยัง
อัดอัดเอาขยะไปทิ้งอ๋อเอายายดูก่อนยายดูก่อนสิยายดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวยายดูตูดก่อนโอ้เอาแม่หนัง
หนูจะเอาไหมไม่ได้ค่ะไม่ได้มามามัดผมมามัดผมมามามานี่ทำอย่างนี้มาเร็วมาเอามา
อืม งะ
เร็ว
อ่าอ่า
มาเร็วมาเร็ว
เอานี่คือสวยแท้
เร็วมา
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอกรับผมให้เลยเร็ว
เพิ่งมาเมื่อวานไม่ใช่มาเออมาวันเปิดวงอ่ะล่ะ
มา นี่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  นี่มามา
ไม่ได้เอาไป ให้ เขามาวางไว้หน้าบ้าน เพิ่นว่าใส่เปิดวงพอดีนะเพิ่นว่าได้ใส่ว่าทัน
จึม
โอ้ยดู
อาร์ตอยู่ไหนอาร์ตอาร์ต อืม
โอ้มามามาหัวต่ำ <laughs> โอ้ยเป่าว่าง หนูจะถึงเวลาแล้วไงหนูถึงเวลานอนหนูแล้วไง เอ้ยช่วย ลุงนิวจี้ช่วยไหม ว้ายช่วย
คือเป็น
ช่วย
อ่า
ช่วย
แป้งที่ทำให้บอก
ช่วย
กูทึ่งกับชื่อ
ยายอึ่งบ่ เออเดี๋ยวเฮ็ดตาม
เพื่อน ทำตามเขาอ่ะ
<laughs> ทำตาม
ลุงเสียแท้
อุ้ยทำตามทำตามนี่
ทำตามเขาอ่ะ
ทำตามเลย
ไงแก้มอ๋อในคนนี้ใส่ผม <laughs> เฮ้ยทำตามมึงเจ้าเบิ่งเฮ็ดตามพุ่นนะโอ้น่ะ <laughs> ใส่แก้มสิลูกแก้ม นี่ไงแก้มหนูอ่ะ นี่ นี่แก้มแก้มอยู่ตรงนี้ อืม อืมชี้แก้มนี่ นี่แก้มหนูอ่ะ เออ
<laughs>
หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้ดู <laughs> เมลอนดูอย่างเดียว <laughs> เมลอน
ชอบทำหน้าตลกอ่ะ
อ่า ฮะ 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 ทำอะไร
พอแล้วไม่เล่นแล้ว
ครับ
อ่ะ โนนะคะโนนะคะ
หัวตะโป๊ะหัวตะโป๊ะ
ในนั้นเล่นไม่ได้ลูกเล่นหัวโป๊กงานหัวหัว
หัวโป๊ะ หัวมันจะโป๊ะ
ป้าป้าเหมือนละ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใจไม่ใจ
เออ
อืมเป่าให้หน่อยเอามือมา มือให้หนูเป่าให้เป่าให้หน่อยลูกเจ็บ ดูนะน้องเผ็ดเผ็ดกินไปเผ็ดเผ็ดทำยังไงทำเผ็ดสิ ทำเลย ทำให้แม่ดูหน่อย เร็วๆ โอ้โอ้ได้ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เผ็ดเผ็ดมามามา
กินไม่ได้นะมันเผ็ด ทำยังไง
มา มาใครจะติดใครจะติดอาทิตย์
ทำก่อน
ไป
มีอันเดียวหรือเปล่าคะ <laughs> ยุ่งเลยทีนี้
มาใครจะติดเร็ว
เอา หาให้ได้สองอันนะคะคุณแก้มเอ้ย <laughs> เฮ็ดต่ำ
ไหนทำดิ
โอ้คนมันจะไปแต่งหน้าก่อนติ
เออ เออดูนี่แก้มหนูลูกนี่แก้มชี้แก้มตรงนี้ลูกเออเออเอ้ย เฮิดอื้นน่ะ จวย จวยเออ เออแบ่งกันนะ อืม อันนั้นไม่ได้ เอ้ยเออนี่ผม ผู้เจ้าหูบ่บัดนี้ เออ อันนี้เขาใส่สำหรับหยังติดให้ยาย โอเค ติดให้หน่อย
มามาหนีบผมเร็วๆมา
อืม
มา
อือ
มาอ่ะ เอาหนีบผมหนีบผม
เอานี่ผม โอ
หนีบผ้มหนีบผมหนีบผมให้กัน
ยเออเออ เออเออเออนี่ให้กัน เออ
มา
เออ
อันนี้ผมนี่หนีบผมหนีบผมหนีบผม
อ่ะหนีบหนีบ
มามาตรงนี้ตรงนี้
หนีบผม
หนีบผม
นี่
หนีบผมหนีบผมมานั่งลงนั่งลงก่อนมา มา
เออ
หนีบผมสวย
เออเออ
สวยสวยสวย
หันหลังมาหนูหันหลังมา
มาหนูมา มาน้องพลอยมา
จ้าก่อนใครใครอยากได้จ้าจ้า
ตามาหนีไปก่อนมา
เออนี่แหละจมูกก็ในนั้นจะพูดจ้าอย่างที่ละนี่ อ่ะอุ้ยจว
เออสวย
ย อุ้ยจวย เอ้ย
มันก็มีสองอันบ่ได้ล่ะ โอ้ยหักเลย
ขอน้ำให้น้องลูกเราลูกหน่อยนะ เอ๊บจวย จวยค่ะ อืม อันนี้ทำอะไรนะ เออหมดหรือยังหมดหรือยัง ฮะหมดหรือยัง เขย่าดูสิ ฮะฮะ หุ่นโอ้โอ้ช่วยโอ้ย
พอแล้วพอแล้วมันจะโดนกลับมา มาพอแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ว
อืม
เอาโบเบแล้ว
เออ
โบเบแล้ว
คอยว่าให้ย่านดีกว่ามั้ง คันเฮ็ดให้ลึงนี่กระเป๋าเจ้าสิเละเบิดมันเถอะนะ เออบาดนี่เบิ่งเจ้าลึงเด้นี่ลึงเริ่มลึงอะเด้บาดนี่
มา มาใครจะเอา
อ่าทำยังไงเอา
ใครจะเอาคะยกมือ
ทำยังไงเอาทำยังไงเอา
ใครจะเอายกมือ
ไม่ไม่ไม่ใช่ยกมือทำยังไงเอา อ่าเขาเข้าใจความหมายแล้วนะ
ตามา มาตามา
อ่า โอ้ยคนนี้ไม่เอาเหรอคนนี้ไม่ คนนี้เอาไหม
อ่าดูดูดู
ฮะ
ปึ๊บ
ฮะเสียงรถใคร เสียงรถอาร์ตไปอีกแล้ว
จ่วยไหม
อาร์ตไปเตะบอล ทำยังไงเอาลูกทำยังไงเอาก่อนจ้า
หัวจะโป๊กโป๊กมามาทางนี้มา
การหัวโปกแต่ว่าดึงออกมาแล้ว
อืม
เอาฝนจะตกวะลมแรงเลยข้างนอก
เดี๋ยวก็ตกเนี่ย
เออ อุ้ยเมื่อวานนี่นะ ถนนหน้าบ้านนี่เคิงรอเลยรถตู้อะ
ฮะ น้ำท่วมเหรอ อะไรนะคะ
ตกตกตกบันพือมาหอดเฮานี่เด้
อะไรนะ อะไรนะ
ตกบักแฮง มา ฮะ อาร์ตอาร์ตไปไหน อาร์ต
อัดไปเพจก่อนเลย
อาร์ต อาร์ตก่อนอาร์ตก่อน อืออาร์ต อาร์ต อุ้ย
พอแล้ว
โอ้ยติดแก้มให้ยายโอ
โบเบโบเบโบ้เบโบเบมามามาเก็บเองเก็บพอแล้ว
ย โอ้ยติดแก้มให้ยาย
พอแล้ว
เออ
โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ
ติดให้หนูเลย
ไปไปเอาไปเอาตุ๊กตาให้เองไปไปจะเอามาตัวหนึ่งนะ เอาตัวสวยๆนะ